ราคาอย่างเป็นทางการ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า MHEV Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน มาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถดังนี้ เครื่องยนต์ดีเซลมาพร้อมรับประกันคุณภาพ warranty นาน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แบตเตอรี่ Mild Hybrid มาพร้อมการรับประกันคุณภาพ warranty นาน สิบ ปี หรือ สามแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ระบบ Mild Hybrid มาพร้อมการรับประกันคุณภาพ warranty นาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร มิติตัวถังยาว ห้าพันสองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น ground clearance สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า วี จี เอส Turbo MHEV Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ รหัส อาร์ แซด สี่ อี ที ซี MHEV Euro ไฟว์ ดีเซล สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอช ซี Common Rail Direct Injection พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบครีบ วี จี เอส และ Intercooler พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมการขับเคลื่อนรถยนต์ และระบบแปลงพลังงานที่สูญเสียในขณะถอนคันเร่ง หรือเบรกเป็นพลังงานไฟฟ้า Regenerative Braking System พร้อมแบตเตอรี่ ดี ซี ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะแบบ Sequential Shift พร้อม Manual Mode ขับเคลื่อน สอง ล้อ รองรับน้ำมันสูงสุดดีเซล บี ยี่สิบ มาพร้อมระบบความปลอดภัย ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบช่วยลงจากทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ปุ่มปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Terrain Command Shift on Fly ระบบล็อกเฟืองท้าย Electronic Rear Diff Lock ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Full Speed Range Adaptive Cruise Control พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ความเร็วตั้งแต่ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบตรวจจับวัตถุด้านหน้าด้วยกล้องคู่ เอ ดี เอ เอส ทรี ดี Imaging Stereo ระบบเตือนการชน Forward Collision Warning ระบบเบรกอัตโนมัติ Autonomous Emergency Braking ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด พี เอ็ม เอ็ม Pedal Misacceleration Mitigation System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจร Lane Departure Warning ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Full Speed Range Adaptive Cruise Control พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ความเร็วตั้งแต่ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนทางขณะเลี้ยวขวา Turn Assist with เอ อี บี ระบบเบรกอัตโนมัติหลังเกิดอุบัติเหตุ ระบบเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลัง ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ระบบติดตั้งความเร็วสูงสุดด้วยตนเอง ระบบเตือนเข้าศูนย์บริการ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านนิรภัย ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน เข็มขัดนิรภัยแบบ อี แอล อาร์ สามจุดห้า ตำแหน่ง เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง กล้องมองภาพขณะถอยจอด